สมมุติว่าเอ่อเราอยู่ในดินแดนที่ห่างไกลใช่ไหมครับโอ้โหปกติแล้วจะมาหาหมอทีนึงนั่งรถเป็นร้อยกิโล
โอ
ใช่ไหม
้ใช่ค่ะ
อืมอืม
ไม่ต้องแล้วอันนี้ก็ใช้เสร็จปุ๊บนะฮะแล้วก็เอ่อใส่ซองมาแล้วก็ส่งไปรษณีย์มา
โอ
อื้ม
ไปรษณีย์มานะก็หลังจากที่ไปรษณีย์ที่โรงพยาบาลได้รับเลือดเสร็จปุ๊บวันรุ่งขึ้นเนี่ยผู้หญิงเขาก็จะได้ผลมาทางทางมือถือเลย
ค่ะ โอ
อื้ ม
โหอันนี้
ครับ
เนี่ยค่ะพอคือตอนอ่านก็ว่าตื่นเต้นแล้วมาฟังคุณหมออธิบายก็ตื่นเต้นมากขึ้นไป
อืม
อืม
อีกว่าสิ่งนี้มันเปลี่ยนโลกเลยนะคะคุณหมอ
อืม
สำหรับการตรวจสุขภาพของผู้หญิงเพราะว่าสามารถตรวจหาปริมาณน้ำตาลสะสมในเลือดตรวจวินิจฉัยไทรอยด์โรคเกี่ยวกับเม็ดเลือดชนิดต่างๆแล้วก็คัดกรองมะเร็งปากมดลูกโดยที่ไม่ต้องขึ้นขายอย่างอีกต่อไปแล้วด้วย
อืม
เราจะมาเริ่มต้นเบรกนี้กันที่ข่าวนวัตกรรมที่เรารู้สึกตื่นเต้นนะคะว่ามัน
ตื่นเต้นมากค่ะ
ว่าว่ามันจะเกิดขึ้นเป็นการเก็บตัวอย่างเลือดจากผ้าอนามัยโดยไม่จำเป็นต้องเจาะเลือดอันนี้เป็นหนึ่งตัวอย่างนะคะที่มันจะเกิดจากนวัตกรรมนี้เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับคุณหมอเลยค่ะนายแพทย์สุภชัยปาจริยานนท์ค่ะประธานสถาบันเร่งสปีดนวัตกรรมองค์กรเราคุยกันผ่านซูมนะคะสวัสดีคุณหมอค่ะ
คุณหมอสวัสดีครับ
คุณหมอสวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ครับ
ะ
นะฮะ
ผมครับ
นอกจากนี้คุณหมอเนี่ยเป็นผู้ก่อตั้งกองทุน ซี เอ็กซ์ Ventures ด้วยนะฮะเดี๋ยว ต้องให้ท่านให้คุณหมอมาอธิบายให้เราฟังนิดหนึ่งนะครับ
ได้ถามรายละเอียดกัน อ่ะเมื่อสักครู่ที่ที่เหมียวพูดไปเนี่ยเป็นหนึ่งเรื่อง อ่าการเก็บตัวอย่างเลือดจากผ้าอนามัยโดยไม่จำเป็นต้องเจาะเลือดแต่ว่าเราจะถามภาพรวมก่อนให้คุณหมอช่วยอธิบายเทคโนโลยี ว่ามันมีความเป็นมาอย่างไรเทคโนโลยีนี้ค่ะเชิญค่ะ
ครับผมก็เอ่อสวัสดีนะครับเอ่อจริงๆแล้วตื่นเต้นมากเลยนะฮะที่วันนี้ก็ดีใจที่ได้มาเล่าถึงนวัตกรรมใหม่ๆที่มันเกิดขึ้นมาแล้วในโลกนะครับก็จริงๆแล้วย้อนกลับไปครับประมาณสักช่วงตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด
อืม
นะครับผมก็ได้เดินทางไปที่ซิลิคอนวัลลีย์ที่สหรัฐอเมริกานะครับแล้วก็ไปเจอคุณหมอท่านหนึ่งนะครับชื่อชื่อว่าคุณหมอซาร่าเนี่ยนะครับก็ทางซาร่าเองเนี่ยเขาก็มีไอเดียนะครับว่าเขาอยากจะเนื่องจากเขาเป็นผู้หญิงใช่ไหมครับเขาก็บอกว่าเอ้ยเขาอยากจะเรียกว่าปฏิวัติวงการ การตรวจเลือด นะ
อืม
อืม
ที่แทนที่จะต้องไปให้ผู้หญิงทุกคนเนี่ยไปเจาะเลือดที่โรงพยาบาลเขาก็บอกว่าไม่ต้องเอาแล้วเนี่ยแล้วทำไมไม่ใช้เลือดที่ผู้หญิงทุกคนปกติเขาโยนทิ้งอ่ะ
อืม
ปกติเขาโยนทิ้งในผ้าอนามัยใช้ทุกเดือนโยนทิ้งทุกเดือนเลย
อืม อืม
ทำไมไม่เอาเลือดจากผ้าอนามัยเนี่ยมาทำให้ผู้หญิงทุกคนเนี่ยสามารถที่จะไปตรวจเลือดโดยที่ไม่ต้องเจาะเลือดได้
อืม
นะฮะ
อืม
อืม
ตอนนั้นก็เลยก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นตอนนั้นผมฟังเนี่ยผมก็ยังเอ่อคิดว่ามันเป็นไอเดียที่ดีมากนะครับแล้วก็แต่ว่าเอ๊ะ ทำยังไงเหรอใช่ไหมเอ๊ะไม่ทำได้ยังไงนะครับก็ก็หลังจากไปคุยกับเขาเยอะขึ้นนะครับก็เลยก็เลยทราบว่าอ๋อเขาก็ผลิตนะครับตัวผ้าอนามัยขึ้นมาจริงๆนะแต่ว่าผ้าอนามัยของเขาเนี่ยมันก็มีความพิเศษมากๆก็คือว่าแทนที่จะเป็นผ้าอนามัยเหมือนปกติใช่ไหมครับนะครับจริงๆแล้วเนี่ยในในรูปก็จะเห็นเลยใช่ไหมครับว่ามันจะมีสตริปนะครับหรือมีส่วนที่มันดึงออกมาจากตัวผ้าอนามัย
ค่ะ
อืม
ได้นะครับก็คือเมื่อหลังจากที่ใช้เสร็จแล้วเนี่ยครับนะครับในรูปก่อนหน้านี้นะครับก็ถ้าใช้เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยมันก็จะดึงไอตัวสตริปเนี่ยนะครับที่อยู่ที่อยู่ข้างใต้ ผ้าอนามัยเนี่ยนะครับ
อืม
เพราะว่าตัวเพราะตัว strip เองเนี่ยมันจะสามารถที่จะแยกเลือดกับซีรั่มนะซึ่งก็เป็น
อืม
ที่ใช้ตรวจเลือดนะครับเอามาเอ่อเอ่อแยกออกจากกันได้เสร็จปุ๊บก็สามารถที่จะเก็บไว้นะแปลว่าดึงออกมาแล้วดึงมาทำอะไรดึงมาแล้วเนี่ยก็มาใส่ นะครับเอ่อซองไว้นะครับ
อืมอืม
ซองตัวนี้ของเขาเนี่ยเขาก็ออกแบบพิเศษนะครับที่จะเรียกว่ากันน้ำกันลมนะกันฝนนะฮะทำให้คุณภาพของเลือดที่เก็บมาแล้วเนี่ยมันมันเหมือนเลือดที่เราเก็บในที่โรงพยาบาลเลย
ค่ะ โอ
อืม
อืม
้
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเรียกว่าสมมุติว่าเอ่อเราอยู่ในดินแดนที่ห่างไกลใช่ไหมครับอยู่ปกติแล้วจะมาหาหมอทีนึงนั่งรถเป็นร้อยกิโล
โอ
ใช่ไหม
้ใช่ค่ะ
อืมอืม
ไม่ต้องแล้วอันนี้ก็ใช้เสร็จปุ๊บนะฮะแล้วก็เอ่อใส่ซองมาแล้วก็ส่งไปรษณีย์มา
โอ
อื้ม
ไปรษณีย์มานะก็หลังจากที่ไปรษณีย์ที่โรงพยาบาลได้รับเลือดเสร็จปุ๊บวันรุ่งขึ้นเนี่ยผู้หญิงเขาก็จะได้ผลมาทางทางมือถือเลย
ค่ะ โอ
ใช่ไหม
อื้ ม
โหอันนี้
ครับ
เนี่ยค่ะพอคือตอนอ่านก็ว่าตื่นเต้นแล้วมาฟังคุณหมออธิบายก็ตื่นเต้นมากขึ้นไป
อืม
อืม
อีกว่าสิ่งนี้มันเปลี่ยนโลกเลยนะคะคุณหมอ
อืม
สำหรับการตรวจสุขภาพของผู้หญิงเพราะว่าสามารถตรวจหาปริมาณน้ำตาลสะสมในเลือดตรวจวินิจฉัยไทรอยด์โรคเกี่ยวกับเม็ดเลือดชนิดต่างๆแล้วก็คัดกรองมะเร็งปากมดลูกโดยที่ไม่ต้องขึ้นขาหยั่งอีกต่อไปแล้วด้วย
อืม
ครับผมว่านั่นก็เป็นเป็นเป็นสิ่งที่เราก็ตื่นเต้นนะครับวันนั้นที่ตอนที่ผมเห็น
ค่ะ
อืม
เทคโนโลยีที่เขาพัฒนาเพราะตอนแรกสุดเลยเนี่ยเขาก็พัฒนาจากแค่ไอ้ไอ้ตัวระดับเอ่อน้ำตาลในเลือดนั้นใช่ไหมครับฮีโมโกลบิน เอ วัน ซี นะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยคนที่จะดูน้ำตาลสะสมก็คือคนที่จะมีความเสี่ยงที่เป็นเบาหวานอันนี้ใช่ไหมฮะก็ก็ตื่นเต้นแล้วแต่ว่าพอเขาทำไปเรื่อยๆเนี่ยงานวิจัยมันก็ลงลึกนะฮะเพราะมีหลายคนก็เดินเข้ามาถามเหมือนกันนะครับบอกว่าเอ๊ะไอ้อย่างนี้เนี่ยตกลงแล้วเนี่ยหลายคนก็กลัวว่าเลือดจากผ้าอนามัยมันเป็นเลือดเสียเนาะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
อืม
เออแต่ว่า
อืม
ไอ้มันจะตรวจได้จริงเหรออะไรเงี้ยใช่ไหมครับก็ไองานวิจัยเนี่ยซึ่งจริงแล้วเนี่ยตัวบริษัทเองเนี่ยเขาก็วิจัยเรื่องนี้มาเป็นสิบปีนะครับเขาก็ต้องทำการวิจัยมาเพื่อทดเอ่อทดสอบกันเลยว่าตกลงแล้วเนี่ยไอ้เอ่อเหตุผลที่เขามั่นใจแล้วทางทาง
อืม
เอฟ ดี เอ หรือว่าอยของที่อเมริกาเนี่ยเขาอนุมัติ ให้สามารถที่จะขายได้ใช่ไหมฮะ
อืมค่ะ
ทั่วโลกนะครับคือเขาก็ต้องไปเช็คว่าเอ่อตอนที่เขาทำวิจัยเนี่ยเขาก็ไปเช็คเลยนะครับว่าผู้หญิงคนหนึ่งฮะอย่างเช่นคุณแขกสมมติคุณแขกบอกว่าอยากอยากใช้ใช่ไหมครับแต่ว่าตอนที่ทำวิจัยเนี่ยเขาก็จะไปเจาะเลือดคุณแขกจริงๆนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
เอาเลือดจากผ้าอนามัยด้วยเนี่ยไปเทียบกันครับ
อืมอืม
อืม
ตอนเนี้ยเจาะจากสองเอ่อผู้หญิงคนเดียวกันจากสองเนี่ยตกลงแล้วค่ามันผิดเพี้ยนไปหรือเปล่า
ค่ะ อืม
ถ้าเกิดสมมติว่าค่าไม่ไม่ไม่ผิดเพี้ยนไปมากจะจนเกินไปนักใช่ไหมฮะจนอยู่ในระดับที่ยอมรับได้อันนั้นมันถึงจะสามารถที่จะเอามาใช้ในระดับเรียกว่าใช้ใช้กับทุกคนได้จริงๆนะครับ
งั้นนั่นแปลว่ามันจะลดเรื่องความแออัดในโรงพยาบาลไปอีกมหาศาลเลยใช่ไหมคะคุณหมอ
อืม
รวมถึงประหยัดเรื่องเวลาการเดิน
ผม
อืม
ทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อแน่นอนครับผมคิดว่าจริงๆแล้วมันก็เอ่อเรื่องราวการเดินทางการเสียเวลาที่โรงพยาบาลลดแน่นอนใช่ไหมครับแต่ก็สิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าสำคัญมากๆเลยก็คือว่าเราก็ต้องเข้าใจว่าวันนี้เนี่ยมันไม่ได้ตรวจได้ทุกโรค
อืม
ใช่ไหมครับไม่ใช่ว่าโอเคงั้นต่อไปผู้หญิงทุกคนไปโรงพยาบาลแล้วอันนี้ก็คงไม่ไม่ถึงขนาดนั้นใช่ไหม
ค่ะ อืม ค่ะ
อืมอืม
ครับเพียงแต่ว่าโอเคมันก็มีเอ่อผมก็เชื่อว่าในอนาคตเนี่ยเอ่อจำนวนสิ่งที่มันจะตรวจได้เนี่ยก็น่าจะค่อยๆเพิ่มขึ้น
อืมอืม
เรื่อยๆ
ค่ะ
นะจากปัจจุบันมันจะมีแค่
แต่อย่างน้อย โรคที่พูดพูดไปเมื่อสักครู่นี้ก็สามารถสกรีนได้เลยใช่
แปด
ใช่ใช่
ไหม
ค่ะ
อย่างเช่นต้องเขาเรียกว่าคัดกรองเรื่องเกี่ยวกับอ่ามะเร็งปากมดลูกอย่างเงี้ยมันก็
ค่ะ ใช่
อืม
ใช่
สามารถอยากอยากจะรู้อยากจะตรวจถึงเวลาแล้ว
ใช
ไม่มี
่
ใช่เพราะปกติผู้หญิงต้องตรวจทุกๆปีอ่าทีนี้เมื่อสักครู่บอกว่าอ่าเชิญค่ะ
เวลาไปก็สามารถที่จะทำได้ ครับผมนะฮะคุณหมอครับ
ค่ะ
กันนิดเดียวฮะแค่อยากจะสอบถามว่าตัวเทคโนโลยีนี้เข้ามาหรือยัง
อาจารย์
ค่ะ
เข้ามาในไทยหรือยังอ่าถามคำถามเดียวกันเชิญค่ะ
นะครับผม
ครับจริงๆแล้วก็เทคโนโลยีเนี่ยครับผมก็ตื่นเต้นมากนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเอ่อเขาก็พยายามที่จะเข้ามาที่เมืองไทยก็พยายามจะหาพันธมิตรใช่ไหมครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยนะครับที่ที่คุยกันเนี่ยก็คือรับทราบว่าทางอย.ของประเทศไทยเนี่ยก็อนุมัติแล้ว
อ่า
อืม
นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับตั้งแต่ตอนปลายปีที่ผ่านมา
อืม
นะ
อืม
เรียกว่าเรียกว่าผมก็บอกว่าเนี่ยมันเป็นของขวัญคริสต์มาสของคนไทยเลยนะ
ค่ะ <chuckles>
อืม อื
<laughs> ว่าตื่นเต้นนะครับแล้วก็คิดว่าก็ตอนนี้เขาก็คงจะหลังจากที่ได้รับการอนุมัติแล้วเนี่ยก็คงพยายามที่จะต่อยอดแล้วก็พยายามที่จะหา
ม
partner หาพันธมิตรใช่ไหมครับเอ่อเพื่อที่จะเข้ามาขยายตลาดนะครับในเมืองไทยครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะโอเค
อืม นะ
ก็
อืม
น่าจะประมาณนี้นะคะค่ะ
ค่ะค่ะ
โอ้โหขอบคุณคุณหมอมากเลยนะ
อ่ะ ถ้า
ที่ที่มามาแบ่งให้เราเล่าให้เราฟังเนาะว่ามันมีนวัตกรรมแบบเนี้ยแล้วก็จะเริ่มเข้ามามีบทบาท
ใช่
ค่ะ
มากขึ้น หวังว่า
ถ้ามีอะไรอัปเดตว่าไปที่ไหนอะไรได้แล้วบ้างอาจจะต้องรบกวนคุณหมออีก
เออ นะฮะ
ค่ะ
มีโอกาสแต่นิดเดียวอยากถามคุณหมอนิดเดียวว่ามันมีโอกาสที่จะเข้าไปอยู่ในสปสชไหม
ดีเลย ดีครับ
อ๋อ
ผมคิดว่าจริงๆแล้วเอ่อเป็นคำถามที่ดีเลยนะครับผมคิดว่าเป็นไปได้นะฮะถ้าสมมติว่าเราสามารถที่จะตั้ง
อ่า
center ของเราได้ตรวจแล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ยเราสามารถผลิตไอตัวผ้าอนามัยนี้เองทดแทนการนำเข้า
อืม
อืม
ใช่ไหมครับ
ค่ะอีก
อืม
มันก็จะกลายเป็นเรียกว่าเรา
ค่ะ
อีกนิดอีกนิดนึงอยากทราบว่าประเทศอื่นๆเขาเขาสนใจนวัตกรรมนี้แล้วเขานำเอาไปบ้างแล้วหรือยังคะ
ก็สามารถ นี้ ได้ จริงๆเขาเอ่อหลายประเทศสนใจมากเลยนะครับแล้วก็แต่จริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่ผมภูมิใจก็คือว่าอย่างตัวผมเองเนี่ยก็ run เอ่อกองทุนใช่ไหมครับที่ลงทุนในสตาร์ทอัพทั่วโลกนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งสตาร์ทอัพที่ใช้เทคโนโลยีขั้นสูง
อืม
นะครับหรือที่เราเรียกว่า Deep Technology นะครับก็กองทุนเราก็ชื่อ
ค่ะ
ซี เอ็กซ์ Venture นะครับก็ได้รับการสนับสนุนจากบริษัทใหญ่ๆในเมืองไทยมากมายเลย
อืม
นะครับ
อืม
พอยก็คือว่าพอเราพอเราเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยประเทศไทยเนี่ยเราก็เลยเป็นประเทศแรกนะครับนอกสหรัฐนะครับที่เราจะมีโอกาสได้ใช้เทคโนโลยีนี้ครับ
อืม โอ
อืมอื้ม
อันนี้ก็น่าตื่นเต้นแล้วมันจะเข้ากับ concept ของสปสชในเรื่อง telemedicine เรื่องการพบแพทย์ทางไกลเรื่องการรับยาทางไปรษณีย์การตรวจเลือดที่ไม่จำเป็นต้องไปโรงพยาบาลอันนี้มันจะช่วยส่งเสริมกันมากเลยในความคิดเห็นของแขกค่ะ
อืม อืม
ใช่ครับเป็นเป็นเรื่องเดียวกันเลยนะเป็นเรื่อง
ค่ะ
ค่ะ
อืม
เดียวกันที่สำคัญก็นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังสามารถที่จะลดการปล่อยคาร์บอนในการเดินทางได้ด้วยใช่ไหม
อ่า
อืม
โอ้ยจะดีดีกับโลกด้วยนะลด
อืม
ใช
โลก
ครับ
่
อ่าค่ะอ่ะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณ
ใช่ ค่ะ
โอ้ขอบคุณคุณหมอ
ค่ะคุณหมอสุภชัยปาจาริยานนท์ค่ะขอบพระคุณค่
ขอบคุณ
ขอบพระคุณ
ะ
ครับคุณหมอครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับสวัสดี
ครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เนาะ
ก็เป็นเรื่องที่ถ้าเราทำได้มันจะเป็นผลดีต่อหลายๆอย่างเหมือนที่คุณหมอบอกแล้วเราคุยกันเมื่อกี้
อืม
คือถ้าผู้หญิงอะไม่ต้องไปเจาะเลือดที่โรงพยาบาลอะได้สักครึ่งหนึ่งอะคือคนคนหายไปจากโรงพยาบาลเยอะมากเลยนะ
อ่า
นะ
แล้วอย่างผู้หญิงอะก็ไม่อยากจะขึ้นขายอย่างสักเท่าไหร่นึกออกปะ
<laughs> ใช่ใช่
แล้วถ้าเราสามารถแบบเนี่ยตรวจแล้วส่งทางไปรษณีย์รับผลทางแอปพลิเคชันโทรศัพท์อะ
อืม
ใช่ใช่
แล้วพอเราไม่เป็นอะไรมันก็จบไงแล้วถ้าเป็นก็ค่อยไปหาหมออะไร
อืม ก็ไปตรวจค่อยเข้าไปตรวจ
อืม
อย่างเงี้ย
อืม
คือนี่มันลดภาระทางการแพทย์ได้มหาศาลเลย
ใช่ใช่
และลด
เทคโนโลยีมันก็
นะคุณผู้ชม
ภาระการเดินทางลดภาระค่าใช้
เริ่มเอื้อมหน่วย
ความแออัดอะไรที่
จ่ายในการเดินทาง
เรื่องเวลา
เราคุยกันนะเรื่องเวลา
ใช่
สำหรับภรรยาผมเนี่ยที่เห็นไปไปเนี่ยเขาจะบ่นว่ามันมันเสียเวลาเขา
ใช่ เออ
อ่ะมันต้องไปบ่อย
เออ
ใช่ไหมเพราะว่ามันจะต้องเข้าไปตรวจเข้าอะไร
ขับรถไปทำบัตรไปนั่งรอนัดหมอรอจ่ายเงินอะไรอย่างเงี้ย
ๆใช่
เอาแล้วมันจะถูกลงด้วยนะอาจารย์วิโรจน์
เป็นไปได้ครับผม
อืม
มันก็ต้องถูกลงสิเมื่อเทียบกับที่เราต้องไปจ่ายค่าหมอกับค่าเดินทางของเราอะ
ใช่ไหม อืม